เรื่องไม่มาก ติ๊ก กัญญารัตน์ อวดหน้าสดใสวัย สี่สิบห้า ปีสวยใสเหมือนวัยแยม เรียกได้ว่าเป็นสาวไม่เปลี่ยนเลยล่ะค่ะ สำหรับสาวติ๊ก กัญญารัตน์ จันทิกร อีกนางเอกคนดังอีกหนึ่งคนที่ประเทศไทย ซึ่งตอนนั้นมีพัดตัวผันตัวมาเป็นพิธีกร แถวเธอก็ยังติดเป็นที่สันเดียวไม่หรือของประเทศญี่ปุ่น และเนื่องจากเป็นตัวแทนนักแสดงท่องเที่ยวชาวไทยแก่ประเทศดังกล่าวจากวงการบันเทิงที่ส่งปิกาเซ่ท่องเที่ยวเป็นแห่งหนึ่งประเทศญี่ปุ่น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อีกด้วย ล่าสุดถึงแม้ว่าเธอจะนั้นจะอยู่อายุ สี่สิบห้า ปีแล้วก็ตาม แต่ต้องบอกเลยว่าเธอยังสวยละพ